พี่น้องครับ ผมบ่คิดเลยว่าการเฮ็ดกินง่ายๆแบบนี้มันสิเป็นตาแซ่บปานนี้ครับพี่น้อง ป๊าด สุดยอดอีหลีเลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินข้าวครับพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ผมสิท่าเบิ่งว่าเพิ่นสิหิวข้าวบ่พี่น้อง เพิ่นสิอยากกินข้าวบ่ อันนี้ผมเปิดพัดลมถ่อเลยล่ะครับพี่น้อง นี่กิน <laughs> ลุกไวโลดพี่น้อง <laughs> ลุกบักอย่างเร็วเลยครับพี่น้องครับ เห็นผมตักแนวกินเรียบร้อยแล้ว ลุกบักอย่างเร็วเลยครับผม เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินข้าว ขอนิดนึงว่าซั่นว่า พู้นแหล้วมีการแบ่งข้าวมาให้เราอีกพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินครับมื้อนี้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิกินจักหน่อยครับ กินนิดนึงครับพี่น้อง ผมว่ามีต่อก๊อกสองแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องมักกินหมกเห็ดอิหยังครับ สำหรับผม ผมว่าหมกเห็ดนางฟ้าใส่ไข่นี่เป็นเมนูยอดฮิต ที่แบบว่าที่แซ่บที่สุดเลยแหละครับพี่น้อง สงสัยผมเคยปลูกฝังมาแต่น้อยๆครับผม เมนูที่แซ่บเลยครับผม มาครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกเห็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆอย่าไปเฮ็ดให้มันยากครับพี่น้องครับ นี่เอาเห็ด มื้อนี้ได้เห็ดนางฟ้ามาสองแพ็คเลยครับมื้อนี้ครับ จุกๆครับพี่น้องมื้อนี้ เอา เฮาก็เอาเห็ดมาล้างซะก่อนครับอันดับแรกครับ นี่ล้างแล้วก็ฉีกฉีกมันออกแบบนี้ครับ ก็สิมีดอกเฒ่าแหน่บ่เฒ่าแหน่ล่ะพี่น้อง นี่ดอกใดน้อยก็บ่ต้องฉีกนะครับผม นี่ แบบนี้แหละครับ ฉีกประมาณนี้ครับพี่น้อง ฉีกให้มันหมดพู้นล่ะครับ นี่มันค่อยสิแบบปรุง เวลาปรุงรสชาติมันสิเข้าเนื้อพี่น้อง นี่มันสิได้แซ่บๆนะครับยามกินครับผม สิได้นัวๆเลยล่ะครับพี่น้อง นี่ ฉีกแบบนี้ครับพี่น้อง ซาวเบิ่งว่าฉีกเบิดหรือยังแล้วนะครับ นี่พอฉีกเบิดแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ซาวออกจากน้ำนะครับ ปั้นน้ำออกดีๆพี่น้อง ก็มาพักใส่ชามไว้ซะก่อนนะครับ มื้อนี้ผมสิหมกใส่ชามสูตรเก่าสูตรเดิมครับพี่น้อง นั่นล่ะครับ ผมก็สิตำบักพริกกับหอมแดงมาใส่นะครับ สิทำการปรุงเลยครับพี่น้อง ตอกไข่ลงไป มื้อนี้สิใส่ไข่สี่หน่วยจุกๆเลยล่ะครับผม นี่ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องนะครับ สูตรนี้ง่ายอีหลีครับพี่น้อง แล้วก็แซ่บพร้อมนะครับ ผมสิบอกให้เลยครับ ปรุงน้ำปลา ปลาแดกนะครับผม ปลาแดกแล้วก็ผงชูรสส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เครื่องปรุงเฮามีสามอย่างนะครับ นี่ส่ำนี้อีหลีครับพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ทุบๆๆแบบนี้ครับ ขาดบ่ได้ครับผักอีตู่ สุดยอดเลยครับ หอมบักคักครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็หอมที่สุดแล้วล่ะครับ นี่ขนาดบ่ทันได้สุกเด้พี่น้อง ผมก็เทิงคนเทิงน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย หิวข้าวก็หิวครับผม นี่ คือสิแซ่บๆนะครับพี่น้อง นี่ ประมาณนี้เลยล่ะครับพี่น้อง คนๆๆให้ไข่มันแบบว่า ตีไข่มันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็หม้อของเฮาเอามาตั้งเลยครับ หม้อซึงครับพี่น้อง แล้วก็เอาชามลงไปครับ ปิดฝาไว้ซะก่อนครับพี่น้อง นี่ ประมาณยี่สิบนาทีมาเปิดเบิ่งครับพี่น้อง อู้ย น้ำลายแตกบักอย่างคักเลยครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ซิมเบิ่งเรียบร้อยครับ ยกโป้เลยล่ะครับพี่น้องผมนี่ เป็นได